เอยโยก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็ช่อง SesunaTV นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาแจกเป็นสคริปต์นะฮะของค่ายเพสไลน์นะครับถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะครับผม ก็เป็น map Fisch นั่นเองนะผมก็ความรู้สึกตอนนี้ผมใช้ก็รู้สึกว่า พอๆกับ Speed Hub นะผมก็อาจจะมีด้อยกว่านิดหนึ่งนะฮะก็ สคริปต์จะเป็นยังไงก็ ไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม run สคริปต์เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าสคริปต์เป็นยังไง สคริปต์จะเป็นสคริปต์ตัวนี้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้เมนต์นะฮะ ก็ เป็นไงไปดูกันเลยนะครับผมจะเริ่ม run แล้วนะ โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ run สคริปต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นของค่ายนี้เลยนะครับผมทุกคนอ่านชื่อได้เลย Pressline นะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะถ้าผมไม่แน่ใจเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ ตัวแรกนะผมก็จะมาแนะนำเป็น ตัวนี้เลยนะครับอันนี้คือการ teleport นะครับผมมันจะ teleport ไปที่ที่เราแบบ เหมือนแบบ hitbox นะฮะ hitbox ของเกาะเกาะนั้นเพื่อจะฟาร์มจากบนฟ้าที่ผมแนะนำไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เพราะว่า มันเบ็ดไม่ค่อยถึงน้ำครับมันลอยอยู่สูงเกินก็ต่อไปนะอันนี้เป็น ว่าตกปลาแบบใช้อาจจะแบบอะไรเนี่ย cheating กับไอลิกิตอะไรนะถ้าผมอ่านไม่ผิดมั้งแปลไม่ถูก <laughs> อันต่อไปนะผมก็ จะแนะนำเป็น ตัวนี้นะผมก็จะเป็น auto shake นั่นเอง ส่วนในนั้นผมลืมบอกนะจะเป็น auto craft ก็คือ auto ตกแล้วก็อันนั้น quick load ก็คือการถือเบ็ดนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็น auto finish ก็เนี่ยครับก็ฟาร์มอย่างนี้เลย ขออภัยนะถ้ามันขึ้นแบบไอซิดอะไรเนี่ยเพราะผมอยู่บนเรือแล้วมันขึ้นตัวนี้ไง นี่ครับก็ผมว่าก็ถือว่าใช้ได้นะผมสคริปต์ตัวนี้นะพอใช้ได้ ถือว่าใช้ฟาร์มได้นะผมเดี๋ยว มารีวิวเป็นอันต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็อันต่อไปนะฮะจะเป็น ของพวกนี้นะผมก็ทุกคนสามารถซื้อได้นะฮะไม่ใช่ซื้อดิสามารถใช้ได้พูดผิดนะครับ ก็ผมว่าถือว่าเยอะพอสมควรนะต่อไปนะครับ teleport ก็มีพวก teleport อะไรพวกนี้ครับ teleport NPC ไปหา NPC ซื้อขายอะไรพวกนี้เฉยๆนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะอันต่อไปนะฮะ extra นะฮะ ตัวนี้ผมว่าก็พอดีใช้ได้นะฮะ ก็มี freeze อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ freeze ก็คือการอยู่กับที่นะครับไม่สามารถเดินได้นะฮะนี่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมลอง เฮ้ยลองดีกว่าผมว่าผมลองกระโดดแล้วก็ freeze กลางน้ำดีกว่าวะ เดินได้ไหมเนี่ย หนึ่งสองสามฮึบ โอเคครับทุกคนอย่าหาทำตามผมนะครับไม่ดีนะครับผมโคตรจอกเลยนะฮะ ไม่ใช่หมายถึงสคริปต์นะฮะหมายถึงเกมมันกระจอกครับ โอเคครับต่อไปนะฮะก็ เพิ่มความเร็ว walk speed นะฮะก็อันนี้น่าจะเป็นแบบเดินได้เร็วขึ้นนะครับผม เดินแบบเร็วอันนี้ก็เป็น jump นะครับ คืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ jump 60เอามี auto jump ด้วยแล้วก็มี anti AFK นะก็คือปล่อยฟาร์มได้ยาวนะครับผม anti AFK ก็อันนี้ boost FPS นะฮะ ทำให้เครื่องไม่ lag นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะผมก็ผมว่ามันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมากนะครับ Special ก็อะไรพวกนี้นะครับ trade ของแล้วเนี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยอะไรดีมากนะฮะ ผมว่าถ้าให้เลือกผมเลือกSpeed Hub ดีกว่า นะครับผม แล้วก็ทุกคนสามารถมาลองใช้ได้นะครับ ก็พวก trade อะไรพวกนี้เฉยๆแล้วก็ทำ quest นะฮะส่วนเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันหรอกครับไม่มีอะไรหรอก ส่วนนี้น่าจะเป็นพวก setting แล้วก็ปรับธีมของสคริปต์ได้นะผมของหน้า UI ได้ ผมก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับผม ผมชอบสีต่างๆแต่ว่าสีเนี้ยดีสุดแล้วไม่แสบตา โอเคครับทุกคนก็สคริปต์ก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็ผมจะมาแจกเรื่อยๆนะผมก็ ใครที่อยากได้สคริปต์อะไรก็ไปตามได้เลยนะครับใน เมนต์นะฮะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ฮะทุกคนก็วันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย